โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโค
จริงไม่จริงไม่ใช่ เราบริสุทธิ์ใจไง พูดได้หรือเปล่า
แล้วแต่คุณแม่เลยค่ะ
พูดได้หรือเปล่า
อ่า อ่าโอเคไปนะอาจารย์มี่คะวันนี้มาแบบเซ็กซี่มาก
โอเค
ค่ะ ก็เปลี่ยนลุคค่ะ <laughs> ก็ต้อง
ค่ะ อืมทำไมถึงอยากเปลี่ยนลุคแนวนี้คะ
คือจริงๆแล้วไม่ได้เปลี่ยนถาวรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับงานที่เรามาแล้วก็ต้องให้เกียรติงานด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะ
แต่ว่าชุดค่อนข้างผ่าสูงมากเลยนะ
จริงๆค่ะ
อาจจะเป็นเพราะใส่ส้นสูงด้วยมั้งคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคนปกติทั่วไปใส่ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกขนาดนี้
จริงๆเรา safe อย่างดีไหมคะวันนี้
safe ค่ะ safe ไม่มีการเปลือยอะไรใดๆทั้งสิ้นก็ยังทุกชิ้นยังอยู่ครบค่ะ
ลุคนี้
อืม
ไม่ค่ะ ค่อนข้างมั่นใจว่า safe อย่างดีค่ะ
ลุคนี้ชอบไหมครับแซมมี่
คือหนูเราเราก็ต้องคิดว่าตัวเองเป็นนางแบบเราก็ต้องพยายามแต่งให้ได้ทุกลุคอะค่ะถ้า
อืม
ส่วนชอบไม่ชอบก็ต้องถามคนดูแล้วแหละว่าชอบลุคไหนมากกว่ากัน
จะมีคะกลัวไหมคะคนจะมองว่าเราแย่งซีนเพราะเรามาค่อนข้างแบบเด่นเลยวันนี้
เอ่อจริงๆเราก็ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเนาะพอดีวันนี้มาสายด้วยซ้ำไม่ได้จะแย่งซีนใครค่ะ
ค่ะ
ก็มาถึงแล้วก็รีบเข้างานเลย
ค่ะ อืมแต่ลุคนี้ผู้ใหญ่ว่าไงบ้างคะไฟเขียวไหมคะ
ก็ก็ขึ้นอยู่กับงานมากกว่าค่ะ เราก็จะมองว่างานที่เราไปเป็นงานอะไรยังไงอะไรเงี้ยผู้ใหญ่เขาก็เขาก็เข้าใจในในเรื่องการแต่งตัวของเรา
อืม
เห็นลุคแบบนี้หนุ่มรู้ใจคนสนิทไม่ว่าอะไรหรอ
หนุ่มรู้ใจคนสนิทก็ไม่ไม่ได้มีใครว่าอะไรนะคะ <laughs> แต่แต่ถึงว่าก็คงอาจจะไม่ได้มีอิทธิพลขนาดนั้น
อา
เพราะว่าคนที่จะมีอิทธิพลกับหนูได้ก็คงน่าจะเป็นคนในครอบครัวมากกว่า
แสดงว่าค่ะเอ่อมี plan จะถ่ายอะไรเซ็กซี่หวิวๆไหมคะ
โอ้ยยังค่ะยังเพิ่งถ่ายมาก็คงอย่างที่บอกคงเว้นไปอีกสักพักหลายปีเหมือนกันค่ะ
ต่อไปนี้จะพยายามเปลี่ยนลุคให้ตัวเองเป็นเซ็กซี่ตลอดเวลาเลยหรือเปล่า
อ๋อไม่ค่ะไม่ก็แล้วอย่างที่บอกแล้วแต่งานที่เราไปบางทีงานไหนลุยๆแล้วก็แต่งแบบสปอร์ตได้จริงๆส่วนตัวมี่แล้วอ่ะเป็นคนแบบเซอร์เซอร์มากกว่าไม่ได้แบบไม่ได้แต่งตัวแบบนี้แบบในชีวิตประจำวันเท่าไหร่
ถ้าสมมติมีโหวต Sexy Star แล้วเราได้เราโอเคไหมคะชอบไหมภาพนี้ลุคนี้
ก็คงช็อกและตกใจนิดนึงว่าได้มาได้ยังไง <laughs> เพราะว่าเราก็ยังแบบ
อา
ทรวดทรงนี่ก็ยังถือว่าอนุบาลอยู่อะ <laughs>
โอ้แต่ก็ยินดีรับใช่ไหมคะ
ก็ก็ถ้าเกิดว่าได้ก็ก็ต้องยินดีรับ
ที่เราบอกว่าเราอนุบาลแสดงว่าเรามี plan จะทำเอิ่มอะไรอย่างงี้มั้างไหม
อ๋อไม่ค่ะไม่ไม่ไม่คือไม่ได้หมายความว่าจะทำแต่ว่าถ้าเทียบกับคนอื่นๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบเด็กๆอยู่
เพราะส่วนใหญ่รุ่นพี่ในช่องมักจะได้อันดับต้นๆเซ็กซี่ระดับของประเทศทั้งหมดเลยเราอยากจะขึ้นไประดับนั้นไหม
เอ่อไม่ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นมากกว่าค่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะขึ้นอันดับต้นๆอยากจะมองในเรื่องของการแสดงมากกว่า
อืมโอเคเนาะอ่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอ insert ชุดได้นะต้น ข้างล่าง
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว